ในทุกๆวันนี้เนี่ยเราอาจจะได้สังเกตเห็น ว่าสื่อปัจจุบันในสังคมยุคของเราเนี่ย มันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็ในกฎหมายยุคปัจจุบันนี้ ก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปให้เข้ากับการยอมรับ ให้เข้ากับคำว่าสิทธิเสรีภาพให้เข้ากับคำว่าประชาธิปไตย จนกระทั่งว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันลืมดูไปในเรื่องของ จริยธรรมจรรยาความถูกต้องศีลธรรมอันดีงามมันถูกลบเลือนหายไป ศาสนาหลายๆศาสนาก็เริ่มมีผลกระทบ ไม่เว้นแต่คนที่เป็นมุสลิมเองคนที่นับถือศาสนาอิสลามเองเราก็จะเห็นว่าลูกหลานของเรานั้นได้รับผลกระทบอย่างมากแต่ตัวเราเองนั้นเนี่ยจะได้รู้หรือไม่ว่ามันมีผลกระทบอะไรกับเด็กในยุคนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ กฎที่มนุษย์นั้นได้สร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นกฎที่มนุษย์นั้นต่างคิดขึ้นมาเองตั้งขึ้นมาเอง แล้วก็กำหนดเป็นตัวบทกฎหมายขึ้นมาเอง ดังนั้นสิ่งที่มนุษย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ จึงเป็นประโยชน์เฉพาะที่เฉพาะกลุ่มแต่ไม่ได้ครอบคลุมถึงประชาชาติทั้งหมด ในขณะเดียวกันประเทศนี้มีกฎหมายว่าแบบนี้อีกประเทศหนึ่งกฎหมายต่างกัน เราทำถูกกฎหมายในประเทศนี้แต่วิธีการเดียวกันเราไปอยู่ในประเทศอื่นเรากลับเป็นคนที่ผิดกฎหมาย นั่นหมายความว่ากฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ระเบียบสังคมในการอยู่ร่วมกันที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จอมปลอม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ชี้วัดไม่ได้ว่าอะไรเรียกกูถึงจะเรียกว่าสิ่งที่ดีอะไรถึงจะเรียกว่าสิ่งที่ชั่ว ในขณะเดียวกันสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดมานั้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ได้กำหนดมาแก่มวลมนุษยชาติทั้งหมด และอัลลอฮฺก็ได้กำหนดสภาวะความดีความชั่วมาแล้วว่าสิ่งไหนที่เรียกว่าสิ่งที่ดีสิ่งไหนที่เรียกว่าสิ่งที่ชั่ว มนุษย์ไม่ต้องมาถกเถียงกันอีกต่อไปว่าอันนี้ฉันทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะอันนี้ฉันทำถูกต้องตามระเบียบแล้วนะแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกลับผิดต่อหลักการศาสนาพี่น้องครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าลูกหลานของเรามักจะเห็นผิดเป็นชอบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ได้มีการขายกระท่อมน้ำกระท่อมกันอย่างเสรีเมื่อก่อนมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเมื่อก่อนเราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มึนเมามอมเมากับคนที่เป็นลูกหลานและเยาวชนเขาได้ถึงได้มีการห้ามกันมาในอดีต ในขณะเดียวกันแม้แต่กัญชาตอนนี้ก็ได้เริ่มมีการเปิดนะครับในการที่จะสามารถปลูกในการที่จะสามารถจำหน่ายในการที่จะสามารถสกัดนู่นนี่นั่นได้ ในมุมมองทางการแพทย์เราก็อาจจะมองว่ามันเป็นประโยชน์อาจจะมีแง่คิดหรือว่าอาจจะมีวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามแต่มารองรับ แต่ว่า สิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นคนกำหนดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไม่กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้บรรดาอุลามะก็ได้พูดถึงว่าสิ่งใดก็ตามแต่เนี่ยที่มันเป็นผลร้ายต่อตัวเองไม่ว่ามันจะมากหรือมันจะน้อยก็ตามแต่ก็ล้วนแต่แล้วแต่ว่ามันจะทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนได้ เราจึงเห็นว่ามุสลิมหลายๆคนลูกหลานของเราเนี่ยพอเปิดเสรีปุ๊บเนี่ยก็เต็มไปหมดเลยครับข้างทางเอาง่ายๆเลยแค่คู่ซ้ายคู่ขวาเนี่ย มุสลิมทั้งนั้นเลยนะครับไปขายถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดหรอก นะครับไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดเลย แล้วก็รู้สึกว่านั่นคืออาชีพที่สุจริตด้วยซ้ำ ถ้าเรามองว่าเป็นอาชีพที่สุจริตเราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า ตัวของมันเองนั้นเนี่ยมีผลอะไรต่อร่างกายของเรา นะครับอุลามะก็ได้บอกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกฮาชีชหรือว่าพวกกัญชา ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นสิ่งที่ฮารอมไม่ว่ามันจะอยู่ในประเภทใดก็ตามแต่มันก็ถือว่ามันยังเป็นสิ่งที่ฮารอมอยู่วันยังค่ำ แต่ว่ากระท่อมนักวิชาการบางคนในบ้านเราก็อาจจะบอกว่ามันไม่ได้มีฟัตวาอะไรออกมาหรือบางคนก็อาจจะพูดว่ามันก็แค่พืชมันก็แค่สมุนไพรนะครับสุดแท้แต่ว่าถ้าหากว่าเราเกิดความคลุมเครือขึ้นมาในจิตใจเราเมื่อไหร่สิ่งนั้นเราจะต้องละทิ้งออกไปจากมัน พี่น้องครับคนเนี่ยที่เขาสูบบุหรี่เนี่ยบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารอมเราก็รู้อยู่แล้วแต่เราสูบเพราะว่าอะไรครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่มันถูกกฎหมายแต่ว่าถ้าผิดที่ผิดเวลานะครับอันนั้นก็อาจจะผิดกฎหมายไป ขายบุหรี่นะครับฟัตวาเขาก็บอกแล้วว่าคนทั้งขายคนทั้งซื้อคนทั้งเสพคนทั้งสูบก็ถือว่าฮารอมด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็มีโทษด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ ในขณะเดียวกันถ้าเราเอาตัวนี้มาเทียบมันก็เหมือนกันเรากำลังขายในสิ่งที่มันเป็นของฮารอมในอิสลามแต่มันอาจจะถูกกฎหมาย ถ้าอย่างนั้นต่อไปในอนาคต เขาอาจจะเปิดให้ขาย สิ่งเสพติดชนิดใดที่ว่ามันหนักกว่านี้หรือว่า อาจจะทำให้มีคนมากมายจำนวนมากที่เป็นลูกหลานของเราเห็นผิดเป็นชอบก็ว่าได้ นะครับสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นพ่อแม่ทั้งหลายนั้นก็จะต้องมีการย้ำเตือนตักเตือนลูกตลอดเวลา